มาเอามารวมนี่เอารวมมาที่พี่ ตั้งแต่ขออนุญาต
ขออนุญาตสั่งครับ
เอาไหม
ขออนุญาตสั่งครับ
เอาไหม
ขออนุญาตสั่งครับ
เอาไหม
ไม่ต้องดัง แต่
จะอยู่คุยกับพี่ก่อนไหมหรือว่ายังไง
ขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ
เก็บเชือกเก็บเชือก ยกมือขึ้น
มือขึ้น
เอาไหม เปลี่ยนเจะสั่งพี่จะถ่าย เปลี่ยน
สวย
ขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ
เก็บเชียร์เก็บเชียร์มือขึ้น3 4เชียร์
ต่อต่อ
ใจเดียวกัน พร้อม3 4
คนละพ่อคนละแม่
แต่เรามารวมกัน
คนละภาคคนละชั้นสถาบันเดียว
คนละเพศคนละวัย
แต่หัวใจกลมเกลียว
คนละซี่คนละเสี้ยว
แต่เราเป็น ICT
หลุด
ยังไม่สั่งลง
ไปลง เก็บเชียร์เก็บเชียร์ตามสบายครับ
พี่ขอโทษมีคนหลุด เขียนคำสั่งด้วย
สวย สวย
ขออนุญาตครับ
เชิญค่ะ
เชียร์เชียร์ มือขึ้น3 4
เชียร์
ไม่พร้อมกันอ่ะ
พี่แกนะ
มือตั้งตรงดิ
ขออนุญาตครับ
งั้นพี่โดนลงโทษจิกหัว
เชิญค่ะ
เชียร์เชียร์ มือขึ้น3 4
เชียร์
เดี๋ยวด้วยกัน พร้อม
เฮ้ยไม่ทัวร์น่ะ
เอาไว้
เพื่อนสั่งมือลงหรือยัง
ยังไม่ได้สั่งมือลง
เชียร์เชียร์
เฮ้ย
มือลงกัน
เชียร์ เชียร์
ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยเอาจริง
เชิญค่ะ
เชียร์เชียร์มือขึ้น3 4
เชียร์
เดี๋ยวด้วยกัน
เดียวกัน
พร้อม3 4
คนละพ่อคนละแม่แต่เรามารวมกัน
คนละภาคคนละชั้น
สถาบันเดียว
คนละเพศคนละวัย
แต่หัวใจกลมเกลียว
ซี่คนละเสี้ยว
แต่เราเป็น ICT
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในเดี๋ยวเชียร์
เชียร์อยู่ในท่าแบบเชียร์อยู่
มือลง เชียร์เชียร์สบายครับ
ครับ
และ